สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะ เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 5 เมษายน 2564 ค่ะ ที่ลานอเนกประสงค์หน้ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพลตำรวจตรีสันติเหล่าประทาย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษและนายสำรวยเกตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษร่วมกันเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2564 โดยมีรองผู้บังคับการ ผู้กำกับการหัวหน้าสถานีตำรวจ ร่วมเป็นเกียรติในพิธี มีกำลังข้าราชการตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดศรีสะเกษตำรวจทางหลวงตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนและเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษจำนวน 320 นายใช้รถยนต์รถจักรยานยนต์รวมจำนวน 30 คันร่วมระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้พันตำรวจโทสุวิทย์วงจันทร์รองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษกล่าวรายงานพลตำรวจตรีสันติเหล่าประทายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าด้วยตำรวจภูธรภาค 3 มีหนังสือสั่งการให้กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดในสังกัดระดมกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2564 ระหว่างวันที่ 5-11 เมษายน 2564 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรมควบคุมลดความรุนแรงของอาชญากรรมรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์โดยเน้นเป้าหมายสำคัญในการปฏิบัติดังนี้ความผิดเกี่ยวกับการพนันโดยเฉพาะบ่อนการพนันที่มีผู้เล่นตั้งแต่ 20 คนขึ้นไปความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดโดยให้มีการปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่ที่เป็นแหล่งแพร่ระบาดแหล่งพักและกระจายยาเสพติดความผิดเกี่ยวกับการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิดการลักลอบเปิดเว็บไซต์หรือสื่ออินเทอร์เน็ตเพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับการพนันอาวุธปืนและยาเสพติด การสืบสวนติดตามบุคคลตามหมายจับความผิดเกี่ยวกับสถานบริการ เน้นการเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต เปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด และปล่อยปละละเลยให้มีการมั่วสุมเพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ด้านนายสำรวยเกตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า ในห้วงสงกรานต์ปีนี้ยังมีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิดอยู่ ทางจังหวัดศรีสะเกษก็จะได้ทำควบคู่กันไป ทั้งในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนน และสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่จะต้องคอยดูพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา ในเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางนั้น จังหวัดได้มีศูนย์ความปลอดภัยทางถนนของจังหวัด ซึ่งได้จัดให้มีจุดตรวจกระจายอยู่ทั่วไปทั้งจังหวัด จะมีเจ้าหน้าที่บูรณาการร่วมกันหลายฝ่ายประจำอยู่ตามจุดตรวจเพื่ออำนวยความสะดวกดูแลความสงบเรียบร้อยสำหรับผู้เดินทาง นอกจากนั้นก็ได้มีการดูแลเฝ้าระวังในเรื่องของโควิดด้วย ทางจังหวัดก็จะมีคณะกรรมการออกตรวจเยี่ยมติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจในแต่ละวัน เพื่อนำมาประเมินสถานการณ์ โดยจะดูจากสถิติการเกิดอุบัติเหตุแล้วนำมาประชุมร่วมกัน จากนั้นก็จะมีข้อสั่งการสั่งลงไปที่จุดตรวจต่างให้เฝ้าระวังคอยอำนวยความสะดวกป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ให้พี่น้องเกิดความปลอดภัยในระหว่างเดินทางค่ะ